คนเห็นทรงผมไข่มุกวันนี้ มันคือถ่ายวันนี้ แล้วก็ลงวันนี้เลย
งานเร็ว
งานเร็วงานรีบงานด่วน
สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีทุกคน
โอ้ย อุ้ย
เป้เป้มาเบา
กล้องมันกว้างกล้องมันกว้าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ
เป้ เลนวาย
The Sim ชาวแก๊งอีกเหมือนเดิม มีเด็กเกาะเบาะด้วย ใช่ค่ะ
เกาะบอก เกาะบอก
<laughs> ใช่แต่เด็กเกาะเบาะเขาเกาะเบาะจริงๆนะเขาเกาะเบาะแบบตามชื่อเลยจริงๆ
เกาะบอกเลย
วันนี้ปากแดง เพราะว่าไปกินหม่าล่ามา <laughs> ปากก็เลยแดงค่ะล้อเล่น สวยแบบ สวยไปไหนมาจ๊ะ ไป
ถ้าสวยแบบไปไหนมาจ๊ะ
สวย แบบไปไหนมาจ๊ะ
ไปกินหม่าล่า
ไปกินหม่าล่ามาค่ะ
ซอยจุ หม่าล่าและซอยจุ
ไปกินหม่าล่า <laughs> ที่มีซอยจุค่ะ ซอยจุ600กว่าบาท
เป้เดี๋ยวเขาก็เชื่อจริงว่าเป้ไปกินซอยจุอ่ะ
ไม่ได้กินซอยจุจริงๆนะ พูดเล่นนะพูดเล่น
วิ่งมีคนใช้แก้วน้ำพี่เป้ด้วย
ใช่ มันมีแก้วน้ำอันนี้แล้วก็มีแบบนี้อีกแก้วหนึ่งที่เป็นสีซีดๆแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือของพี่ แล้วพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนดี ก็เลยไม่ได้ใช้นะแต่มีคนใช้ของพี่นะ หุย ได้กินชาวีจุไหมไม่ได้กินชาวีจุแต่ว่าเมื่อกี้ตอนเดินเข้าหอมาแล้วแบบหมาเห่าก็เลยแบบยังไงอยากเป็นจุไหมอยากเป็นจุไหมเรา
อยากเป็นหมาตู้ไหม
<laughs> อยากเป็นหมาจุไหมฮะ หมาก็เงียบเลยเงียบแล้วก็มองหน้า
เขาอาจจะรู้ก็ได้นะ
ใช่หมาอาจจะกลัวคำนี้ก็ได้โอเคทุกคนเรา อยู่ไหนวะกล้องอันไหนวะกล้องอันนี้โอเค เปิดมา
ไม่รู้
เดี๋ยวแก๊งไปกินซอยจุกันเหรอใช่ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไปกินจริงๆนะทุกคน <laughs> โคตรเรียวโมบายกักตัวโควิดไม่ได้ออกงาน หายไปจนลืมไปเลยว่ามีใช่น้อง คิดว่าเราต้องตั้งชื่อน้องแล้วล่ะค่ะไข่เล่นอะไรอ่ะ
เล่นเกม King of Quest
เฮ้ย
ราชา
เฮ้ย
แต่ว่ามันเล่นแล้วมันยากเกินไปอ่ะ มันยากมากอ่ะ ก็เลยจะเปลี่ยนเกมแล้ว
อันนี้เป็นสีแดงเลย เอ๊ะ หรือแล้วเอ๊ะ โมบายเราไปแคสงานมาหรือยัง ไปมาแล้ว เรียนด้วยนะเนี่ย ใครโทรมาอีก เคียวชีอีกแล้ว สนใจไปออกเดทกันไหมวะ ไป เนี่ยมาตรงนี้ดีกว่า love scene love scene
Sankubu.
เร็ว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  love scene
Zazazarzuzza.
เอออ่ะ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 สะบัดสะบัด warm ร่างกายนะคะ
Vubanushnu.
เออ
Dua ha.
น้องโมจะมี love scene เอ
Bakishla. No.
อ เอ้ย
Mm.
น้องโมเป็นแบบ
Yibs Vadish.
คุณน้องโมลุกเวอร์ โอ้โหอุ้มเขาด้วยนะเนี่ยโอ้โหแรงเยอะเวอร์แรงเยอะไม่ไหว
Dag Dag.
ไม่ทุกคนอันนี้คือแค่ซ้อมฉากการแสดงนะคะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะทุกคน นี่มาโค้งคำนับด้วย
Hey, Yoba.
เลิศปังมากลูกสาวแม่ คิโยชิ อย่าบอกนะจะไปเดทเอาไม่ อ๋อเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเดท กับโยชิดะ แล้วไงหรอ เธอไปเดทกับเราไง ได้แสดงฉากโรแมนต์ด้วยนะ อะไรน้องโมเป็นไรอ๋อเมื่อยล้าจากการออกกำลังกายนะคะสงสัยน้องโมจะออกกำลังกายไม่ได้แหละทุกคน เพราะว่ามันเหนื่อยล้าเต็มที่อะไรวะร้องว่าไงวะ เฮ้ย ไฟไหม้ปะเนี่ย อันนี้คืออะไร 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 ส้มอย่าเพิ่งทำกับข้าวซ่อมก่อน ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน คือมันเสียใช่ไหมไม่ได้ไหม้เนาะ เป็นการเสียที่น่ากลัวมาก ไฟไหม้อีกแล้วไม่ มันไม่ได้ไหม้ระวังบ้านระเบิดเฮ้ย เฮ้ย save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวบ้านระเบิด แก๊สรั่ว เร็วสู้เขาน้ำหนึ่งสู้เขา ทักษะงานช่างระดับ3ชอบชอบใช่ โอเค ทิ้งเอาไปทิ้ง แล้วก็ทำกับข้าวต่อได้น้องโมจะไปไหน ไปนอนเอ้าเมื่อกี้เพิ่งลุกมาไม่ใช่เหรอ ต้นไม้กลายร่างแล้ว เฮ้ย นี่ไงต้นวัว และนี่ต้นเงินต้นทองที่มีวัชพืชนะคะยังไม่ แล้ว ป้อนนี่คือป้อนตัวเราหรือป้อน อะไรมันมีชื่อด้วยนะเนี่ยเอ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ยตั้งชื่อดิทุกคนตั้งชื่อต้นวัวดิ น้องวัวโตแล้วใช่ ตั้งชื่อน้องวัวเร็ว น้องโมน้องโมต้องออกไปเฮ้ยไหนดูดิ น้อง น้องน่ารักนะ อันนี้คือกำจัดวัชพืชเหรอ เล่นดิเล่นเล่นกับวัว แป๊บหนึ่งดูกล้าๆกลัวๆกดป้อนคือให้อาหารน้องเฉยๆไม่ใช่เราแต่ถ้าน้องเอาเค้กออกมาแล้วแค่กดอะไรนะ
Reba. <laughs> Boza.
โอ้ยน้องดุปะเนี่ย
Oh, Barzib.
โอ้โหปากน้องน่ากลัวมาก ปากน้องน่ากลัวมากเอาป้อนดิป้อน
Yiftame. Yum yum.
โอ้ยน้ำลายไหลด้วยเอา my god
Janu.
อยากกินฉันนะ
Rafa.
เอาไม่กินหรอน้องไม่กินข้าวหรอ
Uh-huh.
ลูกหัวลูกหัวก่อนไปทำงานหนึ่ง
Huh? Huh? Shermy.
เออเออเอออ่ะเชื่องหน่อยเชื่องเชื่องหน่อยเอออ่าไปทำงาน น่าอั่วมาก มาหาน้องนาย ใช่มาหมดเลย ต้องให้ตัวติดสถานะโรแมนต์ก่อนถึงจะมอบได้มั้งห่อยุ่งยากจัง นี่ไง แนะนำตัวอย่างเป็นมีดซีอ๋อฝนตกด้วยเอา
Oh. Zashel.
จีบ <laughs> จีบน้องนายยกมาทั้งบ้าน <laughs> เอาชาวแก๊งไปถล่มน้องนาย
Meet me.
นี่ส่งต่อจิตวิญญาณแห่งความรัก
Ferne Flobi. Quib Hale. Yobna.
จีบจีบจีบ
Jungie Blavum. Wib. Tweevo Bepso. Watsu Gorg.
โอ้ยถามคำถามลามกว่ะ มุกเสี่ยวเกี้ยวรักนี่
Oh. Toki Boo. Oh. Yeah. Yafu.
โรแมนต์โรแมนต์เก็บสัญญาว่าจะอุทิศบทเพลงให้เอา
Oh. Mobsy Grosh?
เก็บความโรแมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างในใจของฉัน
Hmm.
โอ้ยอันนี้เนื้อเพลงเก่านี่หว่า
Wah.
ใช่ไหมใช่เลยยังโสดอยู่ไหม
Washanoi Lonka.
มือ
Wadistave.
โมบายกับ
Kinabo.
น้องหมาถ้วยฟูนะคะเพิ่งจะได้เป็นเพื่อนกัน เพื่อนเพิ่งได้เป็นเพื่อนร่วมโลกกันนะคะ
Peru. Oh.
ส่งจูบส่งจูบ
Sul sul.
น้องๆหลีกทางให้สวีทกันอ๋อโอเคไปอย่างนี้นี่เอง กุมมือกุมมือกุมมือไปแล้วนี่เหรอเอากุมมือไปเรียกกุมมือกุมมือ นี่ถามคำถามลามกไปเลย
Ah.
ไม่ไปไหนกันเนี่ย เอา ดอกบอลเอามาคุยกันอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ
Zonzo.
สงสัยหลีกทางให้จีบกันจริงๆแหละ
Monogaboy.
เฮ้ยโอบกอดโอบกอด
Mwah.
เฮ้ยจูบแรกเลยเหรอเอากระซิบยัง
Dead day. Oh.
แล้วยวน
Emba.
เฮ้ย
<laughs> Brunch.
พี่แด
Swo Briff.
วพี่แด ว
Soy Briff. Hey, Piam.
เฮ้ยจุดใต้ช่องมิสเตอร์ทู
Vinisu. Bosta.
เฮ้ย หมามาเห่า
Cheems the Belfin.
ถ้วยฟูมาเห่า
Turinga.
Nah.
Uh-huh.
มีหรือยัง มอบดอกไม้อะมีหรือยัง มีขอเป็นแฟนแล้วเนี่ยมอบดอกไม้ยังไม่มีเลยคุณพี่ ไปได้พี่แก้วไปได้พี่แก้วไปหาถ้วยฟูแล้วพี่แก้ว พี่แก้วไปแนะนำตัวอย่างหยาบคายด้วย
Sanabnita.
พี่แก้วไปตีกับหมาแล้ว เอา ยืนทำการบ้าน ยืนทำการบ้านละหนึ่ง ไม่จีบแล้วไม่จงไม่จีบแล้วพอแล้ว
Happy Shusha. <laughs> Wayne. Exinta.
ยังไงอ่ะมันไม่มีให้ดอกไม้อ่ะเนี่ยพี่แก้วเครียดแล้วเนี่ย
Vorse. Winde. <laughs> Ooh, Jaruk.
ง่วงแล้วด้วยพี่แก้วง่วงแล้วด้วย
Hebini. <laughs> Kemusta. Drixto.
ไม่ต้องออกเดทแล้วพอกลับบ้านกันเถอะเราไม่ต้องแล้ว
Cornabia. <laughs> Goinji? Derbatreu. Soon.
ถ้วยฟู ถ้วยฟูห่วงเจ้าของว่ะโถเอ้ย กลับมาบ้านแล้ว นอนไหมถึงเวลานอนกันหรือยังหมายถึงเรานี่แหละนอนไหม ถึงเวลานอนหรือยังนี่น้องโมเป็นคนดังระดับ1ดาวแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะลดลงไปแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น1ดาวอีกนะคะก็คือไม่ดังสักทีนะคะ โอ้ย น้ำหนึ่งทำอะไรอุ้ยเก่งมากพอไม่ต้องไปเคาะแล้วเล่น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 อันนี้เล่นอันนี้ ปูเป้ก็คือไปนอนโดยไม่ต้องสั่งเลยเก่งมากพี่แก้วก็คือ นอนเถอะถ้าขนาดนี้นะ น้ำหนึ่งยังไงเพื่อนนอนกันหมดแล้ว เนี่ยให้อีกพัฒนาทักษะอีกเลเวลหนึ่งแล้วเดี๋ยวขึ้นไปนอน ถึงระดับ6แล้วเก่งมาก เนาะ นอนสิปูเป้นอนมาสอนสิ มาทางจะ ได้เป็นนักแสดงซิทคอมเฉย มานอนกันแล้วทุกคน เอ้าน้ำหนึ่งไปไหนอะ อ๋อ ลืมกดให้เลิกเล่นหมากรุกนะคะ มา โอเค บันทึกไปออกนะคะ เสร็จแล้วทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กันมาจนดึกดื่นเลยถึงตีหนึ่งครึ่งเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ อันนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีไม่ฉี่กลางดึกนะคะ คืนนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณาชื่นจิตเป็นอะไรขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพรุ่งนี้ก็ขอให้ตื่นมาทำงานอย่างสดใสนะคะ หมายถึงดิฉันนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ชุบ พอเหอะไปเหอะ ขอบคุณสำหรับดาวทุกดวงในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ